สวัสดีและกาทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่อง YouTube นะครับอำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับผม ทางด้าน YouTube นะครับ มาดูการทำงานครับ มาเบิ่งการเฮ็ดงานครับพี่น้อง ทีมนี้เป็นฝั่งทางนครสวรรค์นะครับรถทีมงานมาจากนครสวรรค์นะครับกับทีมงานตีใหญ่นะครับ คันนี้เป็น ฮีโน่นะครับวิกเตอร์นะครับผม ไม่หยังข้างคุณ เอาแล้วครับมาดูการทำงานของเจ้า CAT ครับแคทพิล่านะครับ แคทพิล่านะครับ D6R 2XL นะครับ มาเบิ่งความแรงครับ นะครับสำหรับฐานหนา ไงบ่ธรรมดานะครับ กับเจ้าแคทพิล่านะครับ D6R 2XL นะครับยักษ์ใหญ่นะครับ10 ล้อรถหนึ่งดันเทื่อเดียวครับพี่น้องหายเลยครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแล้วก็ทักทายเด้อนะครับพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับย่ามมือเช้านะครับ7 นาฬิกากับอีก50 นาทีโดยประมาณนะครับสำหรับเช้านี้นะครับหน้างานยังอยู่กันที่เดิมนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่นะครับอำเภอม่วง30นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละนะครับ ใหญ่ตัวมโหฬารครับ เรื่องพวกสเปคเครื่องหรือว่าองค์ประกอบต่างๆของเกี่ยวกับตัวรถนะครับผมก็ยังบอกท่านมีข้อมูลเลยนะครับสำหรับ CAT ตัวนี้นะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับเพิ่งสิได้เฮ็ดนะครับพี่น้องครับฝากติดตามแน่เด้อนะครับ มาอีกคันแล้วครับผม สำหรับฮีโน่วิกเตอร์นะครับ มาเบิ่งการถอยครับที่ถอยเข้าสูตรบอนี่ครับ ฮีโน่วิกเตอร์ตัวนี้เครื่องจักรแรงเนาะครับไผหัวจักคอมเมนต์ว้าวได้เด้อครับผม ไปแล้วครับกับทางเนินๆครับ โอ้ ไปแล้วครับสุดสุดครับ สุดบอสุดบอนะครับไปสุดจุดพุดครับพี่น้อง โอเคนะครับ แห้งบ่คอยครับไป ดูแล้วครับ ฮีโน่วิกเตอร์ C500 นะครับ หจก.ตีใหญ่ทับกฤษนะครับมาจากทางนครสวรรค์นะครับผม แต่มารวมกันรวมงานกันทางอ่างเก็บน้ำหนองสร้างใหญ่ครับ มาดูฝั่ง CAT เราบ้างนะครับ เมื่อวานจมนะครับคันนี้ครับ ดีครับมีเจ้าตัวนี้ครับเป็น CAT 320 DGC นะครับ เดี๋ยวมาซอยทำการนะครับเก็บกู้ส่วนตัวแล้วครับพี่น้อง ผ่านไปด้วยดีครับจบ ภารกิจ อย่างปลอดภัยนะครับ มาแล้วครับกับฟูโซ่ตัวแรงครับ ฟูโซ่หัว ยังเกาะเอิ้นโชกุนบ่ครับพี่น้องหัวนี่ เป็นการถอยปูทางก่อนนะครับ ดำปูทางก่อน เอาแล้วครับอยู่แล้วครับเรียบร้อยค่าแล้วครับเอายกบาน บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่นะครับเนื้อที่ประมาณ 7,500 ไร่นะครับ สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง แนมบสอดครับ ฟังพุ่นกับเป็นโคมัสุนะครับไกลๆพุ่นนะครับ เดี๋ยวมือใดบางๆจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับโอ้ยลูกพี่คือแกกลับมาหลายจ้ะครับขี้ดิน ตักใส่สามมุงกี้เทออกมุงกี้หนึ่งครับที่เหลือแกกลับครับ <laughs> มันติดดำนะครับพี่น้อง มันเป็นดินเหนียวครับ เอาดินเหนียวมาปูทางแนวใดน้อหัวหน้า อ่ะบ่ว่ากันนะครับ รถเพิ่นแห้งอยู่นะครับ แทรกเตอร์นี่ก็แห้งนะครับชิบล้อนี่ก็โอ้บ่ธรรมดาครับ เสียงกระหึ่มนะครับสำหรับแทรกเตอร์ D6 นะครับ D6R 2XL นะครับ แรงนะครับหมู่บ้านนี่ได้ไปทำการซอยนะครับซอย ฟูโซ่ไอ้หลงนะครับเพิ่นติดลมนะครับ สุกเทื่อเดียวครับพี่น้อง ขึ้นยางง่ายได้นะครับโอ้แห้งนะครับ การถอยนี่คล่องแคล่วนะครับเร็วปาดเปรียวนะครับ จวดจ้าดเลยนะครับสำหรับแทรกเตอร์นะครับ ก็บ่ถือว่าเป็นรถใหญ่นะครับพี่น้องครับ รถกลางๆนะครับ มาดูซีรีส์500ครับ โอเคครับให้สัญญาณเรียบร้อยครับ พร้อมเทนะครับ ส่วนทางการใส่ดินนี่บ่ได้ใส่หลายนะครับพี่น้องครับใส่พอไปพอมานะครับทางบ่ค่อยดีนะครับพี่น้อง ใส่พอ งามๆนะครับบ่หลายผดเดี๋ยวทางพังนะครับ ส่วนคนขับแทรกเตอร์เราเปลี่ยนทุกวันนะครับ เปลี่ยนคนขับทุกวันนะครับซอยๆกันไปนะครับเพิ่นว่านะครับ มาแล้วครับ ฮีโน่ซีรีส์500คันที่2ครับคันนี้เป็นดำเสาอากาศนะครับ ใส่มาประมาณจัก 4-5 บุงกี้นะครับพี่น้อง หาตักนะครับประมาณหาตักได้นะครับ บ่ได้ใส่หลายนะครับทางยังบ่ดีปานใดนะครับ คันนี้เป็นดำเสาอากาศนะครับ หรือว่าทางอื่นเอื่นเนี่ยใดนะครับผมก็บ่จักทางนี่เพิ่นเอื่น เดาสับเดาบ่ว่าโอ้ยดำนะครับโอ้ยเนาะเห็นว่ากระไดดำเสาอากาศนะครับ ปากมาสั่งลวง โอ้โห ว่าเป็นหลักได้นะครับไปแล้ว ขนาดทางบ่ดีนะครับนี่ ขนาดทางไม่ดีนะครับนี่ สุดยอดนะครับ มาเลยครับ ยาวเลยหรือพี่ยาวเลยครับ ไปครับไปยาวๆครับข้าใส่จอดหันครับ <laughs> เอาไปไป อ้าวเพิ่นบอกให้จอดก่อนโอ้ยเพิ่นกำลังมั่นนะครับ มาอีกแล้วครับรถด่วนนครสวรรค์ครับ ฮีโน่ซีรีส์ วิกเตอร์ซีรีส์500นะครับโอ้ประธานอภัยเด้อครับแนวห้องก็เปิดซองไม้นะครับอาจจะบอกผิดบอกถือนะครับประธานอภัยหลายๆนะครับ โอ้คันนี้คือใส่มาหลายเดี๋ยวครับ โอ้คันนี้ใส่ลิ้นหลายครับคันนี้แบกมาเลยนะครับ ไปใส่ละเอา บ่เท่บ่ครับ โอ้เพิ่นสิถอยใหม่ เอาถอยเบิ่งใหม่อาจารย์ จัดไปครับ โอ้ถอยได้นิ่มขนาดนะครับ โอ้อยู่แล้ว มาดูอีกฝั่งนะครับเป็นคันนี้นะครับ ฮีโน่ซีรีส์500เช่นกันนะครับ แมนบ่แมนครับวิกเตอร์ครับโอ้ยบอกอยู่ว่าหันนี่ก็ได้โอ้ยนอ ตายแล้ว ประธานอภัยหลายๆเด้อนะครับ แนวบ่เคยเห็นนะครับ <laughs> โอ้ สุดยอด อู้ดำเสาอากาศครับ มากไผมากมันครับประเภทกระบอกไฮดรอลิก โอ้สอดเด็ดบ่สอดเด็ดบ่ยกบ่โอ้ยกนิดๆนะครับ คือยังดำขึ้นบ่สุด มันสุดเท่านี้บ่ครับพี่น้อง ได้สอบถามทางคนขับไปอยู่ด้วยครับช่วงหนึ่งนะครับได้ยินว่าเพื่อนพากันไปเรียนหินใหญ่อยู่ลำปางนะครับ อยู่โรงไฟฟ้าแม่เมาะว่าสันบ่นะครับ งานทางผีออกก็เลยไม่ให้งานทางผีครับ บริษัทตั้งอยู่นครสวรรค์นะครับ แต่ไปทำงานฝั่งภาคเหนือนะครับ ทางลำปางนะครับ ทางโรงไฟฟ้าแม่เมาะว่าสันวานะครับ ทีมงานมีแต่วัยรุ่นครับ วัยรุ่นนะครับ ยังอ่อๆอยู่นะครับ มาดูแทรกเตอร์ CAT ของเรานะครับ แคทเทอร์พิล่านะครับ กับการ ล้มกองดินครับ ตัวแรงนะครับสำหรับทีมงานตีใหญ่นะครับบูยตายตายไปแล้วครับบูยบ่ธรรมดาครับ ขย้อนทางบ่ดีขยันทางดำสีคักฟันไหนเจ้าวะ หวังนู้นเป็นฮิตาชิเลยครับ ZX 200นี่ครับ ยังไม่ได้ทำงานนะครับ ดันดินเต็มมุงกี้ไปแล้วครับ เป็นการปูทางก่อนนะครับ เสียงโซดีดังกับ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 เลยครับพี่น้อง คันนี้มีสไลด์ ใบมีดได้ด้วยนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ บิดได้พร้อมนะครับ เป็นขึ้นรถเกียร์ผมเล่นนี่ผมขึ้นว่านะครับ แคทเทอร์พิล่าถือว่าเป็นนะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับตีคนนิยมใส่หลายนะครับ ส่วนมากสิใส่อยู่ทางด้านเมืองนะครับเมืองใหญ่ๆนะครับแคทสิหลายนะครับ ข้างนอกก็มีแน่หลายเติมเพื่อกันนะครับว่าธรรมดาสำหรับแคทนะครับแคทเทอร์พิล่านะครับ บอกว่าสิเป็นทางด้านรถแมคโครนะครับบอกว่าสิเป็นทางด้านแทรกเตอร์นะครับโอ้ถือว่าคนใส่หลายนะครับ มาแล้วครับฮีโน่ซีรีส์500ตัวแรงของเรานะครับ สุดยอดนะครับ ใส่ดินมาไหลกันเขาขั้นเลย ไปครับสู่ขาดใจครับ หอจกตีใหญ่ทับกิจนะครับสู่ขาดใจครับไปครับยาวๆครับ สูตรบอครับสูตรบอ โอ้ยเรียบร้อยครับสูตรพอดีครับโอ้ มีอีกอย่างแน่นอนนึงครับ คนประกาศยกนะครับอย่ามันเอียงอย่ามันหล่มบ่มันใส่ดินมาหลายเตือนนะครับสำหรับคันนี้ โอ้โห วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นกลับด้วยครับ มาเบิ่งการกลับไปใส่ดินของเพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิหอบคือเก่าบ่นะครับ มีกี่เกียร์ยัดให้หมดครับ ไปลูกพี่จวด เริ่มแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ย <laughs> สุดยอดนะครับ พีแต่ทางมันหน่อยโพดครับขั้นทางใหญ่กว่านี้เพิ่นสิสนุกแล่นกว่านี้อยู่ครับ คันอีกคันมาแล้วครับผมเป็นอีซูซุนะครับ คันนี้ก็เป็นดำเสาอากาศใช่ไหมโอ้แมนครับดำเสาอากาศที่กันนะครับ ใส่มาหลายขึ้นกันนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็นอีซูซุ 360บ่นะครับ เป็นหน้าจิก้าบ่ครับหรือแม็กท็อกนะครับจิก้านะครับ ข้อมูลอะไรผิดพลาดขอประทานอภัยด้วยนะครับ อีซู360นะครับ FXZ นะครับ กับการลงหน้างานนะครับอ่างเก็บน้ำชลประทานนะครับหนองช้างใหญ่อำเภอเมือง30นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับจบไปเพียงสำนีสักก่อนนะครับพี่น้องครับ ใครที่เขาเบิ่งแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับกดถูกใจให้ด้วยเด้อนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube นะครับอำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตาม ให้กับผมนำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับลากันไปด้วยนะครับกับเจ้า CAT นะครับ Caterpillar นะครับ D6R2XL นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ